ดูเลยแล้วส่วนมากแบตของผมเนี่ยแบตตัวเก่านะครับแบตตัวเก่ามันมีปัญหาเดี๋ยวเราจะทำการปิดเครื่องนะครับ ครับนี่มันขึ้นแบบนี้ อ่าผมแก้ไขได้นะครับแต่ว่าทางร้านอ่าทางร้านเอ๊ะ แต่ว่าที่ชาร์จของผมนี่ก็ปกติดีนะ ที่ชาร์จ ที่ชาร์จก็ใช้อ่า เดี๋ยวดู ที่ชาร์จก็ใช้เจ้านี่นะครับตัวนี้เป็นตัวชาร์จตัวเก่ามัน แต่ว่าถ้าชาร์จไม่ได้แบบนี้แปลว่าผมต้องเปลี่ยน ผมต้องเปลี่ยนอ่าวงจร ต้องเปลี่ยนวงจรนะ ไม่เป็นไรก็ไม่ถือว่าแย่ครับผมว่าผมได้แบตเตอรี่ดีมาก็ไอเนี้ยผมก็ฝากถึงทางร้านนะครับบางคนเขาทำไม่เป็นทำแบบนี้ไม่เป็น ต้องเช็คดีๆก่อนผมคิดว่าเขาอาจจะเช็คมาแล้วว่ามันสามารถเปิดเครื่องได้นะครับเช็คมาแล้วแต่ไม่ได้เช็คการชาร์จไงนะครับนี่ครับ ชาร์จการชาร์จผิดพลาดโปรดติดต่อผู้เชี่ยวชาญซึ่งให้บริการหลังการขายไม่ได้มันมันมัน มันไม่ได้ครับเดี๋ยวผมจะทำการอ่าเปลี่ยนเปลี่ยนตัวขั้วของแบตเตอรี่เลยนะครับเปลี่ยน ดึงออกเลยเหรอ <laughs> ดึงออกเลยเหรอ เอาละ ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าในในแบตก็มาแล้ว ในในแบตก็มาแล้วผมจะทำโชว์เลยแล้วกันนะครับ น่าจะอยู่ที่ตัวแผงเนี่ยเนี่ยแผงวงจรตรงนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะวัดโวลต์ให้ดูด้วยว่าโวลต์มันเท่าไหร่ โวลต์มันค้างที่เท่าไหร่มั้ง นี่ตรงนี้ นี่ครับแผงตรงนี้ แผงตรงนี้นี่ก็ สำคัญอยู่นะ ผมบอกเลยว่าก็สำคัญอยู่นะเรียบร้อย อ่ะ เอาไว้ตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยว คว่ำลง ว่า พวกมือถือเนี่ยคว่ำลงไปนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวฝุ่นมันจะเข้า เอาละทีนี้นี่ครับ แผงมันมีไม่เยอะนี่แต่ตัวนี้มันมีเยอะกว่ารู้สึกว่ามันเลยชาร์จไม่ได้ใช่ไหมโอ้ใช่ไหม เนี่ยของ vivo นี่เขาลบขั้วบวกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อีกอันนึงนะครับที่สำคัญเลย ก็คือ ไม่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 ใช่เครื่องวัด ซี ซี เอ นะแต่เป็นเครื่อง นี้ นี่ ดี ซี นะครับ นี่ ดี ซี สี่จุดหนึ่ง โวลต์นะครับนี่คือ ทิศทางเนาะ อันนี้ได้เป็นขั้วบวกนะครับ นี่ฝั่งนี้ขั้วบวกเรามาดูกันว่าฝั่งนี้เป็นขั้วบวกหรือเปล่า อ่าถูกต้องครับ ฝั่งนี้เป็นขั้วบวกนะครับเราก็จะเขียนไว้หรือว่าเราจะติ๊กไว้ก็ได้ บวกนะครับ บวก ฝั่งนี้ลบนะครับ เขียนไว้ให้จำได้ นี่คือบวก นี่คือลบนะครับ เนี่ยเขียนไว้ เขียนไว้ให้จำได้นะครับ เนี่ยถ้าเราวัดอีกทีนะครับเราวัดอีกทีเราก็จะเจอ อ่ะใช่บวก อันนี้ก็บวก ดูนะครับสองบริษัทสองล้านนะครับสองล้านของ จะเป็นของ vivo หนึ่งของ รุ่นอ่า รุ่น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 จีนนะครับไม่มียี่ห้อนะหนึ่งนะครับ vivo นี่จะหนากว่า หนากว่าเพราะมันบวมนั่นแหละ <laughs> เอาละทีนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อนะครับเอาออกต่อ ดูจากชิปแล้วคล้ายๆกัน คล้ายๆกันนะครับ ดูจากชิปแล้วคล้ายๆกัน เดี๋ยวเราจะทำการเอาออกเพื่อต่อ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ นี่ครับได้แล้วนะครับนี่คือขั้วลบนี่คือขั้วบวก นะ ส่วนอันนี้เป็นของแท้นะครับผมคิดว่ามันก็คงจะออกยากเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าของแท้นะครับ มันก็มีวิธีออกอยู่นะ โอเคยอมออกแล้วครับ แผงนี้ นี่ ตอนนี้เราก็ได้แผงมันมา แล้วเราก็เอามาต่อตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เอาละเสร็จแล้วครับ ได้แล้วเราเลยลองแบบชาร์จแบบปกติดู ชาร์จดูครับปึ๊บ นี่ครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ชาร์จไหม อ่ะ ชาร์จเร็วครับเห็นไหม เป็นสัญลักษณ์ขึ้นชาร์จเร็วโอเคครับผมแก้ปัญหานี้ได้แล้วชาร์จแปะแปะ แปะขึ้น อ่ะขึ้นชาร์จเร็ว อย่างนี้ครับ นี่ ขึ้นชาร์จเร็ว ก็ใช้ได้ปกตินะครับผมก็จะทำการชาร์จเร็วแล้วก็เดี๋ยวไปหาน้องชายไปเล่นกับน้องชายไปเล่นเกม อย่างนี้ครับ ก็ ผมคิดว่า ก็ไม่มีอะไรเกินมือผมหรอกแต่คนที่แต่คนที่เขาไม่เป็นอ่ะ นะ คนที่เขาไม่เป็นอาจจะมีปัญหาดังนั้น คุณผู้คุณผู้คุณผู้นี้ครับคือ คือผมต้องแกะวงจรตัวเก่ามาใช้อ่าต้องต้องต้องเช็คต้องเช็คกับการชาร์จเร็วของเครื่องด้วยเพราะว่าดูท่าแล้วมันขึ้นมาเป็นแบบนี้